สวิงอันนั้นเหรออันใหญ่เหรอ
สวิงสวิง อันใหญ่อะ
พันไข่ดาด้วยนะพันไข่ดาด้วยนะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
ไปแล้ว
ของหมวด
เสือบังคับพวกนี้เสือ ไม่หวาน เพราะว่า สายหนา
ที่ว่าปลาอะไร
คือคานคานเขาเนี่ยคานคานหมวดมั้ยขานหมวดมั้ย
โถเนาะ
มันมีพันของเขา
ใช่ไหม
พันของเขาพอดึงมาเข้าไปแค่นี้หมด
ดูแล้วดูแล้ว
ดึงมายกคุณคานตัวขามาพอมาเข้าไปแค่นี้เนี่ย
ยกขาขา
เดี๋ยวมาเข้าไปแค่นี้แหละครับ
เออคันนี้อีกอ่ะ
เข้าไปแค่นี้แหละ เข้าไปแค่นี้แหละ
รวบไปแล้วนะ ว่าตีใหม่อีก
ยี่สิบ บอกแล้ว
อะไร
ใครมา ใครมาเสียไม่รู้แหละ
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวดู
ขาเข้าแต่กินวุ่นวายกันใหญ่
จากจากเพชรไอ้ผม ขอเหยื่อเลย
เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่ก็เสียแผ่นไอ้เสียแผ่นไปแล้ว
เฮ้ย ไปซื้อพญานาคก็จะขวดด้วย
เหยื่อดีเหรอวะ
มาแล้วหนึ่งหาง